คนนี้เขามาตัดผมทรงอเมริกัน ทรงอเมริกันมีกองเชียร์มาด้วยชื่ออะไรเอ่ยกองเชียร์
สุชาติพรครับ
ฮะ
สุชาติพร
สุชาติพมรเป็นกองเชียร์นะครับทำงานอยู่ที่
กองเชียร์ร่มใต้ อยู่ที่อำเภอ อะไรเนี่ยห้วยแถลง
ห้วยแถลงอันนี้กองเชียร์อีกคนหนึ่ง
ห้วยแถลงกันครับ ผมชอบประมวลนะครับ
นี่เห็นไหมครับ ดูผมยังไม่ตัดด้านหลังครับ
กองเชียร์
ให้ดูผมยังไม่ตัดก่อนว่าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นี่ด้านหลังด้านข้างยังไม่ตัด ให้ดูด้านหน้าคนมาตัด
<laughs>
คนมาตัดนี่หล่อไม่มีเมียเป็นโสดเมียไม่ทิ้งแต่ทิ้งเมียครับ
ถูกต้องแล้วครับ
สมชายผอมโห เมียเยอะเมียเยอะ
ตายเลย
ครับทีนี้วิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ
เมียเยอะเมียเยอะ
หนึ่งอเมริกันคือทรงอเมริกันเลิฟอเมริกันธรรมดาใช้เบอร์2แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียน แล้วก็ใช้หวีอีโต้ ฟันปัตเตอร์เลียนมี9ฟัน มีตั้งแต่เบอร์9ถึงเบอร์1เพราะฉะนั้นผมจะเอาเบอร์4ก่อนตัดข้างบนนะครับดูนะครับเนี่ย ปึ๊บ พอเราใช้เบอร์4ก่อนแล้วก็เอาหวีอีโต้ถือประกบ ศีรษะคนเราเนี่ยมันจะมีโนนอยู่ตรงกลางอย่างนี้ครับเนี่ย ถ้าเราจะเอาอเมริกันคือตัดด้านบนก่อนแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นมุมฉากขึ้นไป ดูวิธีตัดนะครับ ใส่ปัตเตอร์เลียนเบอร์4แล้วปื๊ดด่างช่างมันไม่ใช่หัวเราหัวหุ่น ปึ๊บไถเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยฟันปัตเตอร์เลียนไม่สนิทแล้วก็ไถค่อยๆอย่างนี้ปึ๊บ นี่ย้ำ3ทีตรงกลางหัวเนี่ย ปึ๊บ
หนาวหัว
เขาตัดทรงอเมริกัน คือวิธีตัดของช่างอ้อนเนี่ยมีแค่นี้เองดูนะครับคือใช้เบอร์4แล้วก็ไถด้านบนปึ๊บเอาฟันปัตเตอร์เลียนตรงนี้แนบติดหนังลงไปเลย ดูนะครับปึ๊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 บดึงเร็วดึงช้าแล้วแต่เราจะแสดงนะครับเพราะว่าเราเป็นช่างที่ไม่เก่งก็ทำได้หนึ่งเสร็จแล้ว ถอดฟันเบอร์4ออก โยนเข้าป่าไปเอาหวีโต้ตัด ตรงนี้คือ guideline ดูนะครับ guideline เราหาแบบว่าจะเอาฉากระดับนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ พอเราได้ guideline เสร็จเราก็เอาหวีโต้มาตัดปึ๊บยกหวีขึ้นเท่ากับ guideline ที่เราตัดไว้แล้วก็ตัด ด่างลายก็หัวหุ่นมันไม่ใช่หัวเรา ครับ เราก็ต้องลองทำดูเลยครับ ดูนะครับ
ให้ดูว่าถ้าดอยเนาะนิดหน่อยหน่อยงานคิดกันแล้ว
นี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทรงอเมริกันแบบที่เขาสั่งเรา นี่ด้านหลังเขายังไม่ตัดให้ดูด้านหลังด้วยก็ได้
เดี๋ยวกับพี่
ให้ดูด้านหลังด้วย
ยังจุดมันตะคือเรื่องทหารนะ
วิธีตัดของช่างอ้อนมันง่ายครับ ให้จำหลักและก็เทคนิคว่าด้านบนนี่เราใช้เบอร์4ตัดมันจะเสมอของมันเอง ความยาวไม่ต้องไปพูดถึงว่าอเมริกันมี108ทรงหนึ่งอเมริกันหนาอเมริกันบางอเมริกันสั้นอเมริกันยาว skinhead สั้น skinhead ยาวอเมริกันมีหมดเลย108ทรง แต่ช่างอ้อนจะสาธิตให้ดูแค่วิธีตัดง่ายๆแค่นั้นเอง ดูนะครับหนึ่งตรงกลางให้มันสั้นอย่างนี้ให้มันเสมอกันอย่างนี้ ฉากของมัน
อืม
เอา guideline คือเบอร์4แล้วทีนี้พอเราได้ guideline เสร็จอย่างนี้นะครับเนี่ยผมจะตัดข้างหลังให้ดู เมื่อกี้นี้ให้ดูข้างหน้าไปแล้วข้างหลังเราใช้เบอร์2ครับ เบอร์2ภาษาฝรั่งเขาเรียก true ถ้าตัดข้างเดียวเรียก two way ตัดสองข้างเรียก one way two way นี่ใส่เบอร์ 2 แล้ว
ตัดตรงนั้นก็เรียกว่า two way
ครับ นี่ดูวิธีใส่เบอร์2แล้ว ตัดให้ดูไถตั้งแต่ข้างล่างนี่ไปเลยปึ๊บ ปัตเตอร์เลียนถ้าไม่ถูกใจเปลี่ยน
โยนทิ้งไปเลย
ไม่โยน เพราะว่าเสียดายกลัวเขาเอาไป
ที่เจ็บมาแล้ว
<laughs> ปัตเตอร์เลียนมันไม่ถูกใจสูตรตัวนี้ไม่ได้ดูตัวนี้มันจะแรงกว่าเห็นไหมครับ
เจ็บนี้เลย
ปึ๊บ นี่ด้านหลังนะผมทำให้ดูปึ๊บ ปึ๊บนี่ เทคนิคก็คือที่ว่าเราทำหวีแบบนี้เพราะว่ามันจะถนัดทำให้บังคับเส้นผมได้ แต่ถ้าทำหวีแบบนี้มันจะ
ตัว ตัว เนี่ย
ดูวิธีก่อนนะครับ
มาจาก จับเป็นยังไง
ปึ๊บพอเราได้ guideline แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ไถให้รอบหัวเลยทีนี้
บอกว่ามันเย็นๆอ่ะ
เอียงมาดูด้านข้างขวานิดนึง
พักอ่ะตัวมันเย็นๆ
ดูข้างขวา ใช้เบอร์2นะครับเป็นตัวตัดเข้ามาเชื่อมกับ guideline ด้านบนเนี่ย พอเข้า guideline เสร็จเรามาดูด้านข้างอีกนิดนึง ข้างหลัง ครับเราค่อยๆทำไม่ต้องไปรีบ
อ่า
เสร็จเมื่อไหร่ก็ช่างมันดังก็หัวหุ่นไม่ใช่หัวเรา เราต้องคิดอย่างนั้นแต่เสมอเราถึงจะกล้าทำ ถ้าเราไม่คิดอย่างนั้น เราก็คิดว่าแขกที่มาให้บริการเนี่ยเขาก็เชื่อใจช่างอ้อนแหละเขาถึงมาตัด แต่ช่างอ้อนพูดก็พูดเพื่อตลกโปกฮาและให้มันมีความรู้สึกว่า แปลกๆว่ะเนาะ ดูข้างนะครับ ทำอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บใช้เบอร์2เป็นตัวตั้งฉาก พอได้ขอบมุมหน้าผากอย่างนี้นี่มาดูด้านหน้านี่ ดูมุมหน้าผากมันจะมาอยู่ในแนวของที่เราเบอร์2ไปฉากขึ้น ดูนะครับ เบอร์2ฉากขึ้นก็ต้องให้ส่วนหน้านี่เป็นอย่างนี้
คือกันคือแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอละ
ปึ๊บนี่ฉากมา แล้วเราก็เดินอ้อมมาทางนี้คือหมุนให้ดูว่า ซ้ายขวาทำให้เหมือนกัน ซ้ายขวาทำให้เหมือนกันปึ๊บ เหลือด้านบนที่มันไม่เข้าเอาฟันนี่ลงไม่ได้เราต้องใช้หวีอีโต้ ที่ผมบอกว่าใช้หวีอีโต้ก็คืออย่างนี้ครับ แตะไปเข้า guideline ที่เราตัดแล้วนี่ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ด้านล่างเราค่อยว่ากันอีกเบอร์หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ด้านหน้าเอาออกนิดนึงเพราะว่าอเมริกัน เลิฟอเมริกันสั้นอเมริกันยาวอยู่ในสมองเราหมดเลย เหมือนกับเราฉาบปูน ฉาบหนึ่งครั้งจะให้เสมอคงเป็นไปไม่ได้ฉาบสองครั้งก็ยังไม่เสมอฉาบสามครั้งก็ไม่เสมอถ้ามันไม่เสมอจริงโมโหเฟี้ยงปูนใส่เลยแล้วก็ฉาบใหม่ครับ
ปาดสามเหลี่ยมสิครับพี่น้อง
ไอ้ยาลูนี่วะ แต่ผมก็เหมือนกันกับฉาบปูนนั่นแหละ แบบเดียวกัน อันไหนมันไม่ดีเราก็ถูไปไหลไปหาไป เพื่อที่จะให้มันเสมอกันนี่อย่างนี้เรามาดู channel A กับ channel B channel A มันสั้นเนี่ย channel B มันยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็ตัดเหมือนเครื่องเสียงอ่ะมีสอง channel เนาะ ซ้ายขวา เราก็ดูอย่างนี้มองกระจก วิธีมองกระจกทำไงครับเอาหูเป็นแบบตั้ง90องศา เอาหูเป็นแบบตั้ง90องศาแล้วปาด guideline ให้เสมอกัน guideline ฝั่งไหนมันสูง นั่นเห็นไหมครับ นั่นเห็นไหมครับ กองเชียร์แต่ละคนเขาก็มาดูว่าเอ๊ะช่างอ้อนจะตัดถูกทรงหรือเปล่าเนาะเขาก็ถามมี FC ก็ถามมาว่าตัดทรงอเมริกันตัดยังไง
อืม
นี่แหละครับคือทรงอเมริกัน ตัดแบบนี้เลยครับผมยาวขนาดไหนก็ขึ้นแบบเบอร์4ไปก่อนแล้วก็ ไล่ขอบหา
อืมคือนั่น
ไล่ขอบหา
อืมเดี๋ยว
ดูนะครับแล้วก็ดูชั้นนั้นซ้ายขวา
อืม
มองเราก็ดูว่าฝั่งนี้มันจะหนาหน่อยนึงฝั่งนี้มันจะบางหน่อยนึงเราก็แตะตรงนี้ออกไอ้ที่ลายด่างๆนี่รอยเขาเป็นโมงหินหรือโมงอะไรผมไม่รู้นะ
อืม
แต่ผมก็เห็นว่ามันรอยมีรอยอยู่
ว่าดังว่าดัง
มองเสาไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับอันนี้เมียโยนมีดมาเอามีดเอาหัวโมง
<laughs>
มีดลับนะ
เมียโยนมีดมาเอาหัวโมง
มีดลับ
เลยมันเป็นแบบนี้
ลับมีด ก็เลยลับมีด
รับมีดก็เรียกหัวรับมีดรับมีดคม
คมเลย
มีกองเชียร์ช่วย
เอาไว้ลับมีด
หัวรับมีดหัวรับมีด อันนี้ผมก็ได้เคล็ดลับมานิดนึงมีดจะคมไม่คมต้องเอาหัวรับนะครับ
คิดได้ไง
คิดได้ไงกองเชียร์กองเชียร์อันนี้อยู่กองเชียร์นะทีนี้เรามาดูวิธีตัดด้านข้างครับ วิธีตัดด้านข้างเราก็ใช้เบอร์หนึ่งครับทีนี้นี่เบอร์หนึ่งนะครับนี่
เออ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
บอกเลย
พอเอาเบอร์หนึ่งตัดปุ๊บ
อืม
เราก็เอาหวีโต้มาบังคับด้านข้างดูนะครับ ดูว่าจะเอาให้เป็นนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืน นั่นเห็นไหมครับมันจะเข้าทรงของมันเอง
อืม
ซึ่งช่างอ้อนหลับตาตัดก็ได้แต่ว่ามันระบบสัมผัสมันดี
โอ้
ระบบสัมผัสมันคือมันทำมานาน
ชินมือชินมือมือชิน
ครับ ไม่ได้คุยแต่ว่าโม้ <laughs> ว่าเนาะครับขอโทษนะครับชาวเน็ตครับ ผมขอโทษมากๆเลยเพราะพูดตลกไปอย่างนั้นแหละ
ผมมือ
เอาที่
มีกองเชียร์มาผมก็เลยเอาสนุกกับเขาไปด้วยครับ ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ ครับใน YouTube ออ้อนกันงาช่างหล่อใน TikTok งูดินประมูลสีนะครับ TikTok ใน story ก็กันงาช่างหล่อครับ
เป็นสีเป็นกบปลอมเลยเนาะ
ครับ นั่นเลยครับมันจะสวยเลยทีนี้เราจะเอาสวยไม่สวยอยู่ดุลพินิจ
เบาหัวบองละ
นี่เบอร์หนึ่งนะครับเป็นตัวตัดอย่างนี้ ปึ๊บทรงอเมริกันเลิฟอเมริกันเลิฟนี่จะยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งลองทรงอเมริกันเลิฟก็จะยาวกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็ทรงอเมริกันนี่เขาเรียกอเมริกันมาตรฐาน basic ธรรมดาเนี่ยทรงนี้ม.1 ม.2เขาชอบตัดม.3แต่อันนี้อายุ63 33 43ก็ไม่เป็นไรก็ยังมีแฟนมายืนมองอยู่
นี่กำลัง เรียนม.4
มสี่
ม.4ไม่เกี่ยวกับม.21นะ
ค่ะ
หรือทำมาแล้ว
ยัง
เออยังก็แล้วไปอย่างนั้นแล้วไปครับให้ดูข้างหลังครับออกนอกเรื่องออกนอกเรื่องให้ดูข้างหลัง ดูข้างหลังครับเนี่ย
ทำก็
เอาก็ คลิปน่ะมันก็อย่างนี้แหละครับมันก็มี ใครเครียดของสังคมโซเชียลสังคมไอดอลเนาะ ใครถามมาก็ตอบไป ถ้าด่ามาก็ขอบคุณครับ
ถูกต้องแล้วครับ เอาที่เขาสบายใจเนาะ
ด่ามาก็ขอบคุณ ครับเอาที่เขาสบายใจ ถ้าจะให้มันสนุกโปกฮาเหมือนตลกมันก็คงไม่ใช่หรอกอันนี้มันตัดผมเนาะ
ถูกต้อง
ฟังเสียงเอาถ้าไม่ดีก็ขอโทษถ้าดีก็ครับขอบคุณครับนั่นแหละครับ คือช่างอ้อนครับ นี่ผมทำให้ดูข้างหลังแล้วนี่ เบอร์หนึ่งนะครับนี่อย่าไปทิ้งเบอร์หนึ่งนะที่ผมเอามือจับตรงนี้ไว้เพราะกลัวฟันมันหลุด
ดู
พอฟันหลุดแล้วมันจะเป็นเบอร์ศูนย์แล้วมันจะด่าง ช่างใหม่เขาก็เหมือนกันถ้าเราเอาหวี ถ้าปัตเตอร์เลียนเลยหวีผมด่างถ้าหวีผมลายผมเคยบอกไปแล้วครั้งหลายๆครั้ง แต่ครั้งนี้เอาหวีรองเบอร์หนึ่งจับไว้ผมจับไว้ผมกลัวฟันมันหลุด ที่ผมเอามือบังไว้นี่กลัวจริงกลัวฟันหลุดเหมือนจับไม้ฉาบปูนอ่ะถ้าฉาบหลุดเมื่อไหร่ก็ปาดลงไปลึกอีกเอาไม้อีกเอาเนาะฉาบไม้อีก โมโหเฟี้ยงปูนใส่ไม้อีกเนาะ
ขอโทษนะครับ
นั่นเอาไม้ สามเหลี่ยมมาจับถึงจะเสมอเนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
สามเหลี่ยมก็เหมือนกันเนี่ยต้องตั้งหูเนี่ย เวลาเราไถสามเหลี่ยมก็ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงจะเอาเท่าไหร่แล้วกะก็หัวคนเนี่ย ฉาก ถ้าพิชคณิตก็พูดไปถ้าเลขาคณิตก็หูมันด่างก็ไม่ใช่หูเราโดนปัตเลียนบ้างนิดหน่อยก็ขอโทษครับเนาะ นี่เรามาดูข้างซ้ายครับทีนี้ นี่ดูข้างซ้ายครับ ใช้เบอร์หนึ่งตัดปื๊ดปื๊ดปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้ชาว YouTube เขาก็ถามมาเหมือนกันแหละทรงอเมริกันอ้อนตัดให้ดูหน่อยที่ไม่ให้มันด่างไม่ให้มันขาวมากเกินไปให้มันมีเงานิดๆทำไง เบอร์หนึ่งเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งเรียงได้หมดเลยนะครับ ไล่ลงมาแต่ตัวเก็บก็คือหวีอีโต้นี่แหละครับเนี่ย ถามมาก็ตอบไป ให้ดูตลอดเลยไอดอลเขาชอบถามทรงแปลกๆทรงนี้แหละครับถือว่ามันตัดยากที่สุดในบรรดาทรงผมเลยแหละครับเนี่ย นี่ทรงนี้ทรงอเมริกัน ยากที่สุดใน100คนจะมีคนตัด80คนถึง85คนใน100คน ร้อยละ85ทรงนี้นะครับแต่ก็ตัดยากที่สุด สำหรับช่างก็เอาไปเป็นแบบ guideline แบบทำให้ดู นี่ให้ดูข้างหน้าอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะเก็บด้านบนตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึง ถ้าถ่ายมากก็กินเวลานี่ผมทำให้ดูขอบคุณไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว